ก็มีดราม่ามาหลายนะคะพี่น้องดราม่ามาหลาย แล้วก็มีคนดราดราม่ามาคือกันนะคะ ก็มาติมาติมาตำหนิสุสายใยถ้าเป็นตำหนิในเรื่องงาน ก็พร้อมที่จะปรับปรุงนะคะ แต่ว่ามาตำหนิตรงที่ว่า สุสายใยอายุสี่สิบแล้วว่าซั่นไม่สมควรที่จะมาเป็นนางเอกว่าซั่นบ่สมควรที่สิได้เล่นบทจนา
กระแสดราม่าก้อยชาลินียังไม่จบนะครับผมมาดราม่าคุณสุสายใยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งต่อนะครับทุกท่านนะบานที่นี่พอยงยุทธนะฮะของขึ้นครับพี่น้องมาฟังเพิ่นเด้อผมสิพาเพิ่นฟังเบิ่งนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนำเข้าสู่ช่องจอนนี่ แฟมิลี่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับผมอีกแล้วครับผมอัปเดตข่าวนะครับอืมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมดูโฆษณาก่อนคลิปกลางคลิประหว่างคลิปท้ายคลิปจนจบนะครับผมสนับสนุนระบบ YouTube ให้ได้อยู่รอดปลอดภัยนะครับไปนะครับไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ปิดท้ายกันที่พ่อยงยุทธเลยนะครับยาวๆจนจบเลยนะครับผมนะครับคอมเมนต์อย่างมีสติด้วยเหตุและผลผมบอกเสมอนะครับบ่แม่นอยากด่าผู้ใดก็สิคอมเมนต์ไปอยากว่าผู้ใดก็คอมเมนต์อยากเปรียบเทียบเปรียบจังสั่นจังสี่ผู้นั่นเป็นเบิ่งกับของก่อนครับพี่น้องเนาะเอาง่ายๆครับบ๊ายบายอ้าวไม่ใช่ยังไม่จบนะครับผม <laughs> ไปผมหลงจะจบคลิปซะแล้วไปครับทุกท่านอ่าไปดูครับผม
คือกันล่ะพี่น้อง หยังก็ส่ำอุ๋งอิ๋งก็ในใจแม่ติ่งคือเก่าล่ะ
บ่ได้ลบเลือนไปจากใจเลย
บ่ บ่ได้ลบรอยออกจากใจ
แล้วก็เปิดประเด็นมื้อนี้
คือเก่า จั่งใดก็คือเก่า
มันมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งโพสต์ลงมาเจ้าเอาสมองได้คิด
นี่
สมอง
พ่อยุทธขึ้นแล้ว ขึ้นแต่มื้อ
ลอยแขน
เอาหยังมาคิดมา
คืนนี่
ลอยแขนตาแจ้งเลยบัดนี้
ว่าลูก
พ่อยุทธขึ้นแต่มื้อคืนนี่
มาว่าให้ลูกสาวข่อย มาว่าลูกสาวข่อยสองคนเมื่อวานนี่
วางใด
ว่าทั้งสูว่าทั้งอุ๋งอิ๋งมาว่าลูกข่อยจังไดผู้ให้หน้าตาจังอีพรนี่พะนะ
ปาดโธ่
โอ้ยพรผู้เจ้า
ก็เบิ่งอีพรแหน่แหมเนาะ
แต่หมาอยู่ข่อยอยู่เฮียนก็งามกว่าพะนะว่า
เออพรมีพรบ่
อยากเห็นหน้ามันได้อีมันเว้าเลย
พรกับอุ๋งอิ๋งคนละอย่างเด้อ
สาวพรเขาก็มีความสามารถของเขาคือกันล่ะ
อีหยังก็สร้างสาวพรเราก็ดังของ
เออ
ไปดูถูกเขาเฮ็ดหยัง
เราคันว่าเราบ่ดังจะไปเบิ่งเราเฮ็ดหยัง
ไปดูถูกเขาเฮ็ดหยัง
เออ
เบิ่งก้มหน้าเบิ่งเจ้าของไป
เราน่ะคันสินั้นเบิ่งตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกเบิ่งเงาเจ้าของมันเป็นคนสิว่า
ดูตัวเองก่อนดูตัวเองก่อน
นี่
บ่รู้หรอกผู้ใดว่าข้อยรู้อยู่ว่าผู้ใดว่า
ที่ใดก็บ่บอกกัน
โพดลงมาที่แตกที่บ่มีที่สมอง
นี่
เจ้าของสังคนก็มุดขี้ตมมุดขี้ดินตายอยู่หั่นโธ่มาว่าข่อยลูกข่อยผู้ให้ก็หมาอยู่เฮียนพะนะ
กัดหูของเป็นอันเก่ง
แม่นอันนี้แม่นอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้อุปโลกมาเว้า
ได้ยินเว้าอยู่เมื่อคืน
สูตรแห้งแม่เนาะ อิงแต่มันงามปานใดพะนะว่า
ก็ของงามปานใดนี่ก็สิมาว่า
หน้าตาจังมีพรนี่พะนะไปมักไปหลงไหลได้จังได
พรก็สวยจ้า บาดงานเขาก็เยอะแยะ
ตั้งแต่หมายังเฮียนก็งามกว่าพะนะป้าโอ้ เดี๋ยวนึงไป เลี้ยงสู่สายใยจนว่านางได้ให้มาว่าลูกสาวเขาได้จังได สี่สิบปีบ่สมควรสิเป็นหมอลำเจ้าไปตั้งคณะให้ลูกเจ้าเป็นที่ล่ะ ตั้งคณะให้แม่เจ้าเป็นที่ล่ะ เออ
สูท่านได้สี่สิบเด้อสู
สี่สิบบ่ห้าสิบหกสิบบ่สิรับเป็นพระเอกนางเอกก็เลี้ยงของข่อยเพียง
สี่สิบก็บ่ทันได้เฒ่าดอก
วงข่อยเนาะ
วงข่อยมีผู้จ้างข่อย
เออนี่ก็หาหยัง
ที่ปัญหาอย่างเจ้า ผู้เจ้าคือได้สำนั้นผู้เจ้าเฮ้ย อย่ามาเบิ่งหมูข่อยคันหมูเจ้าซัก
ไปเบิ่งหมา
<laughs> คันว่าว่าหมางามกว่าลูกสาวข้อยเจ้าก็ไปเบิ่งหมาเจ้าพู้นว่าติ
วาลิเออ
นอนแย้งเบิ่งหมาดมเบิ่งหมาเจ้าอยู่
เออ ไปหยุดศูนย์มันแต่เมื่อคืนนี่
ศูนย์ตั้งแต่คืนนี้แล้วพี่น้อง
นั่นได้ไล่บ่หยุดว่านั่นได้ด่าคนว่า
เปิดหน้าเขามาแต่แม่
ไม่ข้อยด่าเถอะแม่ว่าติ
เออ
มันว่าหมาก็ลิโตนหมา
ซื้อเป็นยอดผู้หญิงโสภาดอก
อุ้ย
มาใส่ว่าที่พุ่นพ่อนนพอจัวพุ่นแคปมาให้ข่อยเบิ่งว่าศูนย์หลาย
ป๊าดไผล่ะพ้อพี่น้อง้ว่า
โอ
คนใดครับพี่น้องว่า
เป็นพ่อยอดผู้หญิงโสภาดอกแต่ว่ามันบ่โสภา อันเจ้าของอัน
ป้าเพิ่นหิวแสงว่าซั้นว่า
คันเจ้าของบ่พอใจสิมาเบิ่งเขากันว่าเขาผู้ให้ก็ยังมาเบิ่งเขาซั่นเนาะ
เออ
บอกว่ามัน
บัดนี้เพิ่นว่าฮู้จักคันนั้นเพิ่นฮู้จักอุ๋งอิ๋งฮู้จักสาวพรเด้
มันเพราะบ่ดัง
คันเขาบ่ดังคันบ่นั้นไปเบิ่งเขาเฮ็ดหยัง
หาเอ้ยมาพี่มันเซิร์ชหลังเวทีสาวน้อยเพชรแพงเลย
อุ๋งอิ๋งอั่น อุ๋งอิ๋งไปฆ่าพ่อกับแม่มันตายติมันจั่งสิ อั่น มาด่า
ขับกันสิ
บ่ดอกตรงนี้บ่มีโปรไฟล์
อุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดหยัง อุ๋งอิ๋งไปเผาเรือนมันติ
ดังแห้งมันไปกระทบ
มันจั่งสิมาด่า
โอ
มัน้ไปกระทบ
มาว่าลูกข่อยผู้ให้ก็มา
อิหยังมัน
ลูกอิจฉาตาลอด
อืม เจ็บตา
อ๋อโพดได้จังได๋ว่าสุสายใย เฒ่าแล้วสี่สิบบ่สมควรสิเป็นนางมันเลี้ยงของข่อยวงข่อยแหม
เออ ข้อยสิให้ผู้ใดขึ้นข้อยผู้ใดนั่นก็ได้ตั่วว่าติ
จะให้เป็นผู้ใดเป็นนางเอกก็เลี้ยงของข่อยแหมเป็นเจ้าภาพก็จ้างข่อยแหม
เจ้าได้จ้างข้อยบ่เดี๋ยวนี้
เงินพอหล่อน
เจ้าจ้างข่อยบ่ซุมเว้าอยู่นี่
ถามถึงเงินพอหล่อน
<laughs>
แต่เด็กขึ้นนะ
อิจฉาจ้าแม่ว่าซั้น
เจ้า
เออ
โอ๊ยอิจฉาเฮ็ดหยัง
เว้าจนว่าลูกสาวข่อยไห้แม่เนาะ
ตั้งห้านแล้วเขาเจ้าก็มาจ่ายเงินแล้วได้อล่ะเจ้าภาพ
แม่น หาลังเจ้า
มื้อวานเห็นบ่เจ้าภาพเว้าถูกใจแม่ติ่งคัก
หาลังเจ้ามา
มื้อวานเจ้าภาพอีพ่อเจ้าภาพเว้าถูกใจแม่ติ่งคัก อุ๋งอิ๋งราชินีสังกะสีแตก อุ๋งอิ๋งราชินีกำแพงวัดแตก
เพียงมันแตกปฏิมา
มามื้อนี้
คงหน้าแตก
มันแตกนะ
คันนา คันนาพัง คันนาแตกว่าซั้น โอ๊ย อีพ่อเจ้าเว้าถูกใจ แม่ติ่งคักซะซั้นเนาะ
หาลังบาดใจเหมือนแต่เห็น สัญญา เออมาว่าลูกข่อยได้บ่บ่ฮู้ล่ะองค์กรข่อยเดี๋ยวนี้ผู้ใดมาว่าลูกเต้าข่อยเพิ่นก็ด่าอย่างเดียวเด้อเดี๋ยวนี้ ก็บ่คือเก่าแล้วซุมื้อน่ะบ่
แม่นหยัง
นั่นแล้ว ข่อยเป็นคลั่งลัทธิแล้วซุมื้อนี้
เก่งย่างเขามาหารถว่า
เอ้ยหยุด บอกชื่อแหน่พี่น้องว่า
นะมันเป็นยอผู้หญิงหรอก
พี่น้องว่าบอก
เดี๋ยวเบิ่งไปไสเขาเจ้าก็ได้เงินล้าน
อืม
บ่มึนหูมึนตา
กาแฟยังจ้าใจเย็นๆจ้านี่ล่ะกาแฟยังบ่ทันได้กินแล้วเลยใจบ่เย็นพี่น้อง
คัน ลูกข่อยบ่ดังคันลูกข่อยบ่ลำเก่งมันสิมีผู้จ้าง
ประสาเด็กน้อยอยู่เจ้าสิมาว่ามาถล่มว่าอิหยั
ลูกข่อยบ่ทันได้ไปเอไปองเด้อให้นางเสริมดังขึ้นนางไปเกาห้ลีมานี่
งนางไปเฮ็ดอิหยังเด้อโอ ย ซุม
ว้าย
ซุมสวยๆงามๆนี่หมดจักเข็มหมดมีดจักดวงแล้วเดี๋ยวนี้ถามเบิ่งแหน่เถาะ
ฉันฮอดบ่อิจฉา
ซุมสวยๆงามๆน่ะหมดมีดจักเข็มเออหมดมีดมีดจักเข็มบ่ได้หมดหมดมีดจักดวงหมด
จะเก็บ
หมดเข็มจักดวงอะ หมดเงินจักบาทแล้วซุมงามๆนั่นน่ะ อันนี้อุ๋งอิ๋งเสริมแต่จมูกก็งามแล้วจัดฟันก็โอ้ยบ่มีหม้องสิไว้แล้ว
เนี่ย สิไว้ บ้านนางบ่ได้จัดกันนะ
เด้อ เอาแต่จมูกก็พอแล้ว
พอแล้ว
ส่ำนี้คนก็แจ๊ปากแล้วติ
เอ้ย นางตาฮักเด้อ
แล้วเบิ่งถ่ายรูปว่าซั่นขึ้นว่าซั่น ถ้าลูกเรามีความสามารถ
อ๋อไปสะกิดต่อมของใดของเสด็จ
โอ้ยก็ย้อนตาฮักล่ะย้อนเสียงดีย้อนดังล่ะมันเลยอิจฉา พอหยุดว่าถึกใจได้โอนค่ากาแฟให้เลย
ว่าจะไปซื้อบัตรเบิ่ง
ก็ย้อนดังล่ะคันบ่ดังก็โอ้ยคนอิจฉาเนาะพี่น้อง
ถ้าบ่ดังก็สิได้ยินว่าอุ๋งอิ๋งก็สิรู้จักว่าอุ๋งอิ๋งกับสู
สิเครียดบ่เครียดเกิดบ่โจกับบ่นนมันเอามาให้ข่อย เบิ่งปัดโอ้
อยู่ช่องใหญ่บ่
สะดอก
เขางามจากข้างในออกมาข้างนอก
แม่น
ไปว่าอยู่ช่องใหญ่บ่
อ่านมันสุขคอมเมนต์ไปลองดูไว้เหมือนกัน
ผู้ใดแหลมเข้ามาเนี่ย
แหลมก็มาว่าลูกเต้ามันได้เฮ็ดได้ซะเบิดสุขคนละลูกผู้หันไป
ตายเลยมื้อนี้
ลูกไปเบิด
ปกป้องทุกคนล่ะ
เออ ในองค์กรข่อยผู้ใดออกไปข่อยบ่ปกป้อง ปกป้องแต่อยู่ในเรือนข่อยเท่านั้น
ลูกข่อยอยู่ซื่อๆเด้อพี่น้อง นางเป็นคนซื่อๆซ้ำ
อย่าพากันดิ้นเด้อ
บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังดอก
ตายแล้วเนี่ย
ดิ้นหัดเจ้าของตายเด้บอกไว้ก่อน
อือ
หัดเจ้าของตายเอง
แต่นางย่างมาเมื่อคืนเนี่ย แม่พะนะเอ้าผู้ใดมาเอิ้นแม่เลียวเบิ่งเอ้าอุ๋งอิ๋ง
ใส่สุดเหลี่ยมโม่งโม่งอยู่
ไม่หยังลูกเอ อย่างมาลาสินอนอ่ะนอนก็นอนตัวลูกซั่นดอกมาฮอดบ่มีผู้ใดรู้จัก
ลอยมาผู้เดียว
ลอยมาผู้เดียว
ถอยมาเออยังแต่เฮ็ดก็ยังว่าเอ้า
ที่มีมีหยังกันนะ
คือมานอนอยู่นี่คือดึกแล้วได้ท้วงอยู่เด้
พ่อพูดถึกใจ ดึกแล้วว่าแม่นางสิบ่มาสามทุ่มแล้วเนาะ
บัดย่างมาบัดนี้ปุ๊บปั๊บนั่งเป็นหมู่น้องอยู่
พอหยุดตัวบอก
ว่าไปเกิดมาตอนนั้น
พอหยุดไปเอิ้นมาเป็นหมู่น้อง
นอนอยู่ผู้เดียวด้วยน่ะ
เออหน้าบูดบูด
เหี่ย
อีหล่าคือหน้าบูด
เมียหมดมื้อเนาะนางก็สิเมียนว่ามุมหลบไปโยเย่โยเย่
อันว่ามุมหลบกันอันหายในเต็นท์บ่เห็นเพิ่นมาอยู่ข้างรถดิ
เออ
พูดถูกใจมากครับพี่น้องว่าเพราะว่าถูกใจจังได๋พี่น้องพอหยุดศูนย์ตั้งเมื่อคืนนี่
ลูกต้องมาเกินมาว่าลูกข่อยวันจนว่าสูงใจย้ายให้เนาะ
บัญชีบัญชี
แก่แล้วประมาณ
แย่ไปไม่อะ
<laughs>
ไปแก้ทั้งหัวโขก
อิจฉาก็อิจฉาคักแน่พูดดอกเว้ย
อิจฉาหมดซุคนเนาะ
คนมันแต่ว่า
เขาความสามารถเขามีวิชาหอแตก
แต่ว่าขัดมาเบิ่งนี่
เขาเฮียนมันติมันก็จังสิอิจฉาคักแท้
ย่างออกไป คือจังหนับ
จิตสั่งคักแท้
แทงตานี่เจ้าว่ามาข่อยเจ้าจะมาเบิ่งข่อยแต่เนาะเจ้าสั่งข่อยเจ้าจะมาจ้างข่อยแต่เนาะ
บ่ บ่เบิ่งบ่บ่ได้ความเคลื่อนไหว
ลงเจ้าภาพญาติกันอยู่
อืมน่าพ่อใหญ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าเจ้าภาพมักข่อยเนาะ
อืม
คนมันสิ
เรื่องเจ้าภาพมันเห็นบ่มันสอบโพดว่าหลุดอีหยังหลุด
ก็สิบ
งานหลุด
สิบสิบสามเมษา
เออ แล้วเจ้าภาพแย่กันญาติกันเข้ามา
แย่กันเข้ามา
ทั้งบ่มีวันที่สิบสองเที่ยวันที่สิบเอ็ด
ให้ข่อยให้ผมให้ข่อยให้ผมอยู่หั่นให้หนูให้ญาติกันเอา
เดือนละสองมื้อ
เอาเงินใจสดใจสดพุ่น
ว่าซั่น ใจสุดเลยพุ่นเหรอ
เออเอาเดี๋ยวนี้เลยเงินพุ่นเออ